สำหรับท่านใดที่เดินไม่ไหวก็จะได้ชมวิวมุมนี้ครับผม ไม่ต้องเดิน แปดร้อย เมตร ตื่นจากที่พักเห็นทันที
เอาทีเดียวติดเฉย
อี พี นี้ผมและทีมงานได้พามาชมหุบเขาเทวดาเนี่ยคิดว่าเป็นยอดนี้ครับเพราะมันสูงสุดยอดอื่นเตี้ยๆน่าจะเป็นแค่นางฟ้าเป็นแค่เอ่อแล้วที่อารักษ์อารักษ์ต้นไม้อะ
ข้าทาสบริพารเทพารักษ์
อ่า อ่าเทพารักษ์อันนี้ผมคิดว่าเทวดาแน่นอนแล้วพวกนี้โอ้โหลมแรงมาก
ผมพูดพูดถึงไม่ได้เลยนะ
โอ้โห ของแรงของแรง
<laughs> ขอโทษครับ
โอ้ แล้วพวกนี้เนี่ยโปรแกรมเรานี่คือตีสี่ ตีสี่นี่ตื่นมาฉี่ก่อน <laughs> แล้วก็ตีห้าตีห้านี่แผนว่าจะออกเดินทาง
ต้องเลาะ ต้องเตรียมตัวแล้วต้อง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 ล้อต้องล้อหมุนแล้ว
อ่าไฟฉายมีแล้วหนึ่งอันหนึ่งกระบอก
อ่าครับ
ก็เราขึ้นตีห้าเนี่ยคิดว่าน่าจะเดินไปทันพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ แต่ถ้าไม่ทันยังไงเนี่ย
อ่า
ก็จะเป็นแดดยามเช้าๆแทน
อืม
เพราะว่าเรายืดหยุ่นได้อยู่แล้ว โอ้ยถ้าแบตไม่เสื่อมมันก็ได้เรื่อยๆอ่ะ สำหรับจุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าน้ำตก ตะเพินขี้น้อย มาไม่ยากครับจะมีป้ายบอกตลอดทางแล้วก็ขี่เลาะๆมาตามป้ายครับเดี๋ยวก็ถึงจุดนี้เอง เรามาดูครับว่ามันจะ น้อยหรือใหญ่ขนาดไหนสำหรับหน้าหนาวแบบนี้ ตามมาเลยครับ มองว่าสถานลูกเก็บขยะ เฮ้ยหรือจริงๆแล้วต้องเดินไปอีกวะ อ่ะข้ามมาเลย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืด การหาข้อมูลเราเท่ากับศูนย์ นี่ถ่ายรูปมันต้องเทเล่แบบนี้ถึงจะสวย เมื่อกี้ เราได้พยายามก่อไฟ โดยใช้มือหนึ่งและมือสองคือผมกับทีมงาน
ครับ
ก่อคนละครั้ง แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาเท่ากันก็คือนี่ตามที่เห็นนิ่งกริบอ่าแล้วยางเนี่ยก็ได้หมดไปแล้ว
เชื้อไฟหมดไปแล้ว
เชื้อไฟหมดไปแล้ว
อืมทำไงต่อครับทีนี้
มาครับมาครับโชคดีว่าเราเป็นสายแคมป์
อ่า
อุปกรณ์เราเตรียมมาพร้อมอยู่แล้ว
เป็นตัวไหนฮะ
นี่ครับ เราจะเราต้องเสียสละปลายนิดนึง
เออ
คือห้ามเหยียบหนามเลย โอ้โห
อืม
มันต้องเลือกอะ
นะ
ระหว่างสละรองเท้าสี่สิบบาทกับหมูกระทะสี่ร้อย
โอ้โห
ไม่ทำเราก็ไม่ได้กินหมูกระทะคืนนี้
ใน
อืม
ถ้าเราไม่สละรองเท้าเราก็จะได้กินเป็นแบบ
อืม
เป็นแบบน้ำตกนะซกเล็กอะไรอย่างงี้
โอ้โห
ซอยจุ
ทีแรกโอ้ยเหมือนเก๊ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ <laughs> ตัดตัดไอ้เนี่ยโอ้โห
โอ้โห
โอเคเฮ้ย ปุ๊บพอได้อยู่พอได้อยู่ อ่า
โอ้โหงานดีไซน์ไป
โอเค ไปเอาใหม่ ถ้าไม่ได้อีก ก็จบแล้ว ปั๊บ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  ได้คอนเทนต์เฉยเลยเว้ย เนี่ยสายครีเอทีฟขอบคุณรองเท้าคู่นี้ที่รับใช้กันมานาน เป็นได้ทุกอย่างในชีวิต
อืม
หลังจากกินหมูกระทะเสร็จโหเตานี้ก็ยังมีประโยชน์ผิงไฟได้ต่อครับ อยากจะเอาเพลงบรรเลงลงอย่างเดียวแล้วก็ตัดต่อใส่ไปเรื่อยๆบรรยากาศเนี่ย
ถ่ายแม่งผมว่าเอาฟุตที่เราถ่ายเนี่ยถมไปให้หมดแล้วก็ตุ้งแดงตุ้งแดงไว้
<laughs>
ไม่ต้องมีแบบไอ้นี่มากอ่ะมาแล้วอ่ะ
บอกบอกบอก
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว จิโรมอน จิโรมอน